เรื่องของสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลง แม้แต่การบวชก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย โดยเฉพาะยุคสมัยนี้เขาก็มีบวชในลักษณะที่แตกต่างกันไป อยู่ที่แต่ละคนนั้นมีเป้าหมายมุ่งหมายอย่างไร เช่นบวชเพื่อหลบซ่อนคดี บวชเพื่อ หลีกลี่หนีภัย บวชเพื่อการอยู่หน้าไฟ บวชเพื่อให้ได้พรรษา บวชเพื่อหลบหนีสงสาร บวชเพื่อรองานข้างหน้า บวชเพื่อร่ำเรียนเพียรศึกษา บวชเพื่อวัฒนาประเพณี บวชเพื่อทำตามคำสั่ง บวชเพื่อหวังปัจจัยสี่ บวชเพื่อเสริมชะตาชีวี บวชเพื่อ มีจิตเลิกยา บวชเพื่อหวัง รู้แจ้ง บวชเพื่อแสดงเวทิตา บวชเพื่อ เสริมศรัทธา บวชเพื่อมรรคผล บวชเพื่อหลบ ซ่อนคดี ที่ได้ เกิดคดีความขึ้น ก็อยากจะหลบจะซ่อนคดี เพื่อไม่ให้มีการติดตามก็เข้ามาบวช เพื่อที่จะได้หลบซ่อนคดีด้วย และเพื่อที่จะยืดเวลาของการ ตัดสินเรื่องคดีความที่มีขึ้น บวชเพื่อหลีกลี่หนีภัย เกิดมีภัย จากธรรมชาติ ภัยจากทางกฎหมายบ้านเมือง หรือภัยจากทางครอบครัวคู่ชีวิต ที่ไม่ประสงค์ดังใจ บวชเพื่อการอยู่หน้าไฟ เวลามีงานศพก็จะพบเห็นถึงการบวชสามเณร เพื่อจูงศพขึ้นสู่เมรุสถาน เราจึงนิยมบวชสามเณร เพื่ออยู่หน้าไฟ เรามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่อง ของสามเณรสุบินที่ได้ช่วยพ่อกับแม่ ที่ตกไปนรก ยมบาลสอบถามบุญบาปไม่เคยมีบุญทำแต่บาปเพราะมีอาชีพ ฆ่าสัตว์ตัดฟืน จึงจับโยนไปที่หม้อกระทะทองแดง โยนไปแล้ว ก็มีตะข่ายทองรองรับ ทุกครั้งไป จึงสอบถามใหม่ว่าบอกว่าไม่เคยมีบุญ แต่ทำไมถึงมีบุญมารับรองรับ ก็นึกถึงได้ว่า ลูกชายของตน บวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัด ด้วยอานิสงส์แห่งบุญที่ลูกเณรได้บวชจึงได้ช่วย ให้พ่อแม่รอดตายจากการหลับไหล ก็เป็นเหตุเป็นผลในเรื่องของความเชื่อ แต่เรื่องของกฎแห่งกรรมนั้น แต่ละคนก็ต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรม แต่เรื่องของ การอุทิศบุญให้ ก็มีส่วนที่จะช่วย จากหนักกลายเป็นเบาจากบุคคลที่ อุทิศให้และบุคคลนั้นก็ได้รับผลบุญจากการที่ บุญนั้นมีส่วนช่วยแบ่งเบาภาระในเรื่องของ กรรมชั่วไม่ให้มีผลมากผลหนัก ก็เรื่องของสามเณรสุบินก็จึงมีเรื่อง เล่ามาจนเป็นเหตุให้เกิดประเพณีบวชสามเณรหน้าไฟ ทุกครั้งที่มีงานศพก็จะพบเห็นสามเณร บวชเพื่อให้ได้พรรษาก็อยากจะ เข้ามาบวชเพื่อให้ได้พรรษาหนึ่งให้สมกับการที่เป็นลูกผู้ชาย ได้บวชสักครั้งให้ได้สักหนึ่งพรรษา อย่างน้อยไปในพรรษานั้นก็ได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของพระความเป็นพระเป็นอย่างไรบ้าง บวชเพื่อหลบหนีสงสารความสงสารในสิ่งที่ตนได้ ผิดพลาดทางการดำเนินชีวิตการครองคู่ครองงานครองเรือนครองทรัพย์สิน จึงเกิดความเสื่อมจาก ญาติเสื่อมจากทรัพย์สินเสื่อมจากการใช้ชีวิตคู่ บวชเพื่อรองานข้างหน้า งานข้างหน้าที่จะมาถึงก็บวช เพื่อรอเวลา ในการที่จะทำงานในการที่ตนได้สมัครไปแล้ว มาบวชเพื่อ ปรับสภาพจิตใจเพื่อได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆในทางศาสนา ที่อาจจะ พาให้เกิดการประยุกต์ให้เกิดเป็นประโยชน์ในการไป ประกอบการงานหน้าที่ของตน บวชเพื่อร่ำเรียนเพียรศึกษาก็อยากจะมาเข้ามาศึกษาใน ทางธรรม เข้ามาเรียนรู้เรื่องนักธรรม หรือ เรียนรู้เรื่องบาลี ก็อยากจะเข้ามาเรียนมาศึกษาเพื่อพัฒนาความรู้ของตน ได้ให้เข้าใจลึกซึ้งในเรื่องของทางศาสนายิ่งขึ้นไป บวชเพื่อวัฒนาประเพณีส่งเสริมประเพณีที่สืบทอดกันมา ชายไทยอายุครบ 20 ปี หลังคัดเลือกทหารเสร็จก็จะมีการบวชตามประเพณีเพื่อให้พ่อแม่สบายใจเพื่อให้ญาติได้อนุโมทนาบุญ บวชเพื่อทำตามคำสั่ง พ่อแม่กำชับสั่งเอาไว้ว่า สัก ครั้งหนึ่งขอให้ลูกชายได้เกาะชายผ้าเหลือง พ่อแม่ก็จะได้ นอนตายตาหลับเกิดความอิ่มใจ ที่ได้เห็นลูกชาย ได้ห่มผ้าธงชัยของพระอรหันต์ ทำตามคำสั่งตามพ่อแม่ร้องขอก็เลยต้องบวชด้วยความจำยอมหรือจำใจ ก็เป็นส่วนของแต่ละองค์แต่ละคนนั้นจะบวชกันแบบไหน จำยอมหรือจำใจแต่อย่างน้อยก็ ทำให้พ่อแม่สบายใจ บวชเพื่อหวังปัจจัยสี่บทหนทางการเลี้ยงชีวิตทาง การใช้ชีวิตทางโลกก็จะเห็นว่าความเจริญทางลาภสักการะ เกิดขึ้นในทางสงฆ์ก็อยากจะมาบวชเพื่อหวังเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิต ให้สุขสบาย โดยไม่ต้องลำบากซึ่งในเรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งมีในปัจจุบัน แม้แต่ในอดีตครั้งพุทธกาลก็มีหลายรูปหลายท่านเหมือนกัน บวชสึกก็เพราะเห็นถึงลาภสักการะที่เกิดขึ้น พอตนมีร่างกายที่อิ่มมีผีมัน มีร่างกายที่ พอที่จะไปใช้ชีวิตทางโลกก็สึกไปแล้ว ทำอะไรไม่ได้ดังใจก็เข้ามาบวชแบบนี้อยู่ เป็น เหตุการณ์ถึง7 ครั้งจนในที่สุดก็ตัดสินใจมาบวชในครั้งสุดท้ายก็ได้ปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ แต่ คนที่ไม่ได้ผิดเสียหายในทางวินัยก็สามารถที่จะบวชสึกได้แต่อย่างน้อยมันก็ เกิดความเสื่อมศรัทธาของผู้คนที่ได้พบเห็นถ้าบวชแล้วก็ต้องฝืนอยู่ทนอยู่อยู่ทน ให้เป็นที่เคารพ ให้เป็นที่น่าเชื่อถือเป็นที่ศรัทธาของหมู่ชน บวชเพื่อเสริมชะตาชีวิต นะบวชเพื่อเสริมชะตาชีวี นะเป็นการ ส่งเสริมเพิ่มบุญหนุน ในการดำเนินชีวิตมาก็มีแต่ความทุกข์ยากลำบากใจ ก็ลองมาบวชเพื่ออะไรอะไรจะดีขึ้นมาปฏิบัติธรรมมารักษาศีลมาเจริญจิตภาวนา อาจจะทำให้ชีวิตวันข้างหน้าดีขึ้นเมื่อมีบุญหนุนนำส่ง บวชเพื่อมีจิตเลิกยา ติดยาก็อยากจะมาบวชเพื่อหวังว่าจะได้ เลิกยาจะได้ฝึกความอดทน พ่อแม่ก็เห็นเช่นนั้นเห็นว่าลูกติดยาก็อยากให้ลูกมาบวชแต่บางครั้งก็มาสร้างความลำบากใจให้กับทางวัด เรื่องของ คนที่มาบวชแล้วเลิกยาไม่ได้ก็มีปัญหาทางวัดจนถึงมีการ ทะเลาะกันก็มีเยอะแยะไปเพราะฉะนั้นเรื่องของการเลิกยานั้นก็ต้องอยู่ที่ใจของแต่ละคน ถ้าหวังเลิกยาก็ต้องฝืนกับอาการกำเริบของยาที่ออกฤทธิ์ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจแล้วกลัวจะทำให้เสื่อมเสียศาสนาก็อย่ามาบวชเลยกลัวจะเสื่อมเสียไปหมดทั้งองค์กร ก็ต้องเลิกยาก็ต้องมีใจเด็ดเดี่ยวในการที่จะทนต่ออาการที่ออกฤทธิ์ขึ้นมา แต่พ่อแม่ก็เห็นว่าการเข้ามาอยู่วัดก็น่าจะได้รับการอบรมจากครูบาอาจารย์ น่าจะให้มีจิตสำนึกที่ดีของลูกชายที่บวช บางคนก็ทำได้บางคนก็สร้างปัญหาอีกก็มีมาก บวชเพื่อหวังรู้แจ้ง รู้แจ้งทางธรรมะเป็นอย่างไรบ้างก็อยากจะรู้แจ้งรู้ทางรู้คุณ รู้ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ บวชเพื่อแสดงเวทิตาเพื่อการแสดง ความกตัญญูรู้คุณของบิดรมารดา คนจึงนิยมบวชเพื่อให้พ่อแม่สบายใจเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตา จนบางครั้งก็ความคิด อาจจะเห็นว่าเมื่อเราบวชแล้วพ่อแม่ก็ไม่มีบุญคุณแล้ว เพราะถือว่าเป็นการทดแทนคุณให้หมดแล้วถ้าคิดอย่างนั้นก็ เป็นผลเสียอย่างร้ายแรง การที่เราบวชนั้นเป็นการแสดงให้พ่อแม่ได้เกิดความอิ่มใจ เกิดความสบายใจ อย่างน้อยก็ได้เป็นญาติทางพระศาสนา แต่การที่เราจะทดแทนคุณของพ่อแม่ให้หมดสิ้นนั้น ก็ต้อง ทำให้พ่อแม่นั้นมีศรัทธาทำให้พ่อแม่นั้นรักษาศีลทำให้พ่อแม่นั้นรู้จักบริจาคทานทำให้พ่อแม่นั้น รู้จักการฟังธรรมะและทำให้พ่อแม่นั้นได้ภาวนา อบรมสภาวะจิตของตนเพื่อสู่หนทางของการรู้แจ้งสิ่งนั้นแหละเป็นหน้าที่ของบุตรธิดา ที่จะพึงทำ แต่อย่างน้อยเราก็ต้องแสดงออกถึง การที่พ่อแม่จะสบายใจอย่างน้อยก็ได้มาห่มภาพธงชัยของพระอรหันต์ ท่านสบายใจก็เหมือนกับท่านได้ขึ้นสวรรค์ทั้งเป็นจึงเป็นการแสดงความรู้คุณทดแทนคุณด้วยการมาประพฤติปฏิบัติ สมเจตนารมณ์ที่ท่านทั้งสอง หวังใจอย่างยิ่งให้ลูกมาบวชแล้วเป็นพระที่ดี บวชเพื่อเสริมศรัทธา เสริมศรัทธาความเชื่อของตนให้มีผลต่อการเสริมปัญญาของตนด้วย เมื่อมีศรัทธาแล้วก็อยากจะเข้ามา เรียนรู้ในวิถีชีวิตของการเป็นนักบวชบวชเพื่อมรรคผลนิพพาน มรรคาผลก็คือมรรคผลนิพพานเป็นเป้าหมายสำคัญสูงสุด ในทางพระพุทธศาสนาเพื่อการดับ ทุกข์นั่นเอง เรื่องของการบวชในสังคมปัจจุบันก็มีวิธีการบวช หลากหลายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมุ่งบวชอย่างน้อยเพื่อหวัง สู่มรรคผลนิพพานจึงเป็นเป้าหมายและจุดประสงค์ของการบวชบวชเพื่อละเว้นชั่วตั้งตัวในความดี ทำจิตให้บริสุทธิ์เพียงเท่านี้ก็ชื่อว่าเป็นการบวชที่ถูกต้องการบวชจะมีลักษณะอย่างไรแต่ขอให้บวชแล้วก็เพียรตั้งใจปฏิบัติอย่าทำลาย ศาสนาและอย่าทำลายสังคมให้เกิดความเสื่อมเสียไปอย่างนั้นเราก็ชื่อว่าเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาแต่ก็จรรโลงในความเป็นสมณเพศต่อหมู่ชนสังคมต่อไป ขอทุกท่านที่ได้บวชด้วยทั้งตัวบวชด้วยทั้งใจก็ขอให้ประสบความสำเร็จในมรรคผลนิพพาน ขอให้มีความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ทางธรรมวินัยนี้ ตลอดราตรีในที่ทุกสถานในกาลทั้งปวงด้วยกันทุกท่านขอเจริญ